สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง joe ซ๊ะป๊ะอย่างนะครับผมวันนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ กลับมาที่เดิมคือ <laughs> ตรงข้าม กงสุลสหรัฐอเมริกานะครับ ที่ประเทศไทยเจดีย์ขาวครับผม วันนี้เรามาลองเหยื่อแปลกๆ อันนี้ หัวใจไก่เจ้าเดิมนะครับผม วันนี้มีหอยแครง มีปลาหมึก มีกุ้งขาวเล็ก มีไส้ปลาหมึก มารอดูกันว่า มันจะกินอันไหน อันนี้พกไม้เลือกเยอะแยะเต็มที่ไปหมดเลยนะครับผมก็ น่าจะอยู่ประมาณถึงสามทุ่มสี่ทุ่มเลยประมาณนี้แหละครับ วันนี้บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสเมื่อเช้าก็พาลูกไปดู สนามบินเชียงใหม่ดูนู่นเครื่องบินกำลังขึ้นเลยครับ อ่าเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขอจัดการใส่เหยื่อใส่นู่นนี่นั่นเสร็จแล้วขว้างไปไม้แรกแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันว่า จะได้ปลากี่ตัวนะเมื่อวานก็ได้แค่ตัวเดียว เออเดี๋ยวมาวันนี้เราจัดเหยื่อมาเต็มคาราเบล นู่นก็ จิ้งหรีดมีทีมงานมาหนึ่งคนแล้วนะครับน้องเอ็ม ทีมงานทริปไม่อาบน้ำ <laughs> โอเค เรามารอดูกันครับขอตัวใส่เหยื่อแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ไม้แรกเราได้ทำการโยนลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ เบ็ดคันจิ๋ว ข้างๆนี่ น้องเอ็มเกี่ยวจิ้งหรีดนะครับก็ โยนไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน นั่งกันอยู่สองคนตอนนี้ ก็ เบ็ดคนละคันครับผม ข้างๆก็มีนานาเขากำลัง มานะครับกำลัง set up ระบบก็ แต่ของผมมันไม่มีอะไรมากมันโยนลงไปได้ก่อนเลย เมื่อกี้ก็มีพายเรือแคนูมาเกี่ยวกับสายเบ็ดนิดหน่อย โอเคถ้าเดี๋ยวเบ็ดมีอาการเดี๋ยวผมกลับมานะครับผม โอเคครับแต้มแรกเรามาดูกันว่ามันกินอะไร แต่ตัวน้อยเด้อตัวนี้ วันนี้ปลาอ๋อ โอ้โหน้องเบบีกินปลาหมึกกับหัวใจไก่นะครับผม อ่า แต้มแรกมาแล้วนะครับเป็น กินเหยื่อปลาหมึกกับหัวใจไก่หนวดปลาหมึกนะครับ นี่ผมเอาเหยื่อมาหลากหลายมากเลยนะครับมาลองดูว่า อ่า มันจะเป็นยังไง หลังจากเมื่อวานปลาไม่เข้าเลยผมก็แบบ แม่งเซ็งๆมานั่งตกแบบ สี่ทุ่มห้าทุ่ม ไม่มีสักตัวอ่ามีตัวเดียวเมื่อวาน มีไซส์ใช้ได้เลยนะครับผม ก็ยังเป็นปลาดุกเหมือนเดิม ไม่ใหญ่ ไซส์เล็ก เออ เด็กอนุบาล โอเคนะครับ ตอนนี้คันเรามีร้อยนะครับผม ปลาน่าจะกำลังพิจารณาเหยื่ออยู่ ก็เริ่มตึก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  เมื่อกี้คันโน้มเลยนะครับ แต่ว่าเบ็ดผมมาเวทมันอ่อนมาก เราจะดึงเลยยังยังไม่ได้ มันจะไม่ติด ต้องรอให้มันโน้มไปแรงๆกว่านี้หน่อย ตอนนี้ตึงตึงอยู่นะ น่าจะรออีกแป๊บนึงครับ หรือว่ามันไปสนใจคันอื่นแล้วไม่รู้ <laughs> ตอนนี้เรือมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวตามที่ประสบการณ์นะ ก็คือเรือมามันจะตีน้ำให้ไปกวนเหยื่อ แล้วเหยื่อมันเหมือนจะหนีออกจากปาก แล้วปลามันก็จะรีบคาบ รอดูคลื่นน้ำมาแล้ว โอเค นิ่งว่ะ เมื่อกี้ดึงแรงเลยเหรอเอ็ม
ตึกตึกเลยอะ
หายไปแล้ว เหยื่อหมดแล้วหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งค่อยหมุนขึ้นมาดูเผื่อมันยังมีปลาแบบสนใจอยู่ คันมีอาการอีกแล้วนะครับผม เมื่อกี้ดึงแบบอย่างแรงเลยอะ รู้สึกว่ามันจะชอบแบบพวกเหยื่อคาวๆนะ อ่า กุ้งขาวเล็ก หนวดปลาหมึก หัวใจไก่ แต่วันนี้ผมพกนี่มาด้วย ไม้เด็ดหอยแครง เดี๋ยว เดี๋ยวเรารอดูว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่ ไม่ค่อยกินแล้ว เดี๋ยวลองเปลี่ยนเอาหอยแครงลงดูแล้วว่ามัน มันจะสามารถดึงดูดปลาพวกนี้เข้ามาได้ไหม เมื่อกี้น่าจะปลาว่ายผ่านสาย ชนสายกระตุกเลย ก็ไม่มีการตอดอย่างต่อเนื่องครับ รอติดตามชม ครับผม ตัวที่สองมาแล้วนะครับ กินกุ้งกับหัวใจไก่นะครับ ตัวนี้ มีไซส์ขึ้นมาพอสมควรละ โอเค แสดงว่าปลามันเริ่มเข้าแล้วครับผม เมื่อกี้ก็กินแบบตอดแบบไม่ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยก็ อ่า เตรียมกล้องไม่ทันนะ ผมก็ไม่รู้จะให้ดูอาการมันยังไงว่าคันมันแบบ ก็จะทำการปลดปลาครับผม ก็ทำการเก็บเหมือนเดิมครับ ส่วนนี้เอาไปทำแดดเดียวนี่เยี่ยมเลยสวัสดีครับ แต้มที่สามมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม กินแบบไม่มีอาการอีกเช่นเคย นี่ครับ วันนี้ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะ ปลาดุกเข้ามา แต่ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมกินกุ้งเหมือนเดิม กุ้งหัวใจไก่ เก็บแล้วนะครับ สามตัว โอเค สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการมาตกปลาน้ำปิงนะ แต่ละวันมันกินไม่เหมือนกัน บางวันกิน กุ้งฝอย แต่เมื่อวานอ่ะผมเอากุ้งฝอยมาเงียบปิ้งเลย ก็มาวันนี้กินขาวเล็กครับ เดี๋ยวรอรับชมต่อไป ว่าวันนี้มันจะกี่ตัวกันแน่ เวลานี้หนึ่งทุ่มตรง ผ่านมาหนึ่งชั่วโมง สามแต้มเรียบร้อย กองทัพเดินด้วยท้องนะครับ มาม่าผัดมาเรียบร้อยแล้วสำหรับค่ำคืนนี้ รอน้ำซ่านะครับผม ตอนนี้กำลังจะถึงคิวน้ำซ่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอกินข้าวเสร็จก่อนครับ อืม ก็ หลังจากทานข้าวลงเหยื่อไปประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับผม เงียบกริบ หลังจากตัวที่สามนี่เงียบเลย มีของน้าข้างๆเขาได้ปลาดุก เขาได้ปลาดุกแบบตัวโคตรใหญ่อะ โลกว่าสองโลนู่นละมั่ง ก็กินไฮเกรดครับ ก็ ตอนนี้เหยื่อสดผม เหมือนมันจะเริ่มไม่สนใจแล้ว เมื่อกี้มี เอาหอยแครงลง เอาไส้ปลาหมึกลง กุ้งขาวเล็ก หัวใจไก่ก็ เงียบไปแล้วครับผม โดยปกติแล้วปลาดุกน้ำปิงจุดนี้นะครับ มันจะกินหัวใจไก่เป็นหลักเลยตั้งแต่ผมตกมาสักสองอาทิตย์มาเนี่ยก็จะซัดแต่หัวใจไก่อย่างเดียว แต่ว่า พอมาพักหลังหัวใจไก่เริ่มแผ่วไป จะ เริ่มเอาอาหารทะเลอะไรที่มันคาวๆมาตกนะครับ ก็ ตอนนี้เริ่มเงียบไปอีกแล้ว หรือว่าเราอาจจะต้องกลับไปหาไฮเกรด ไม่เอาไฮเกรดผมไม่ไม่ค่อยชอบกลิ่นมันเท่าไหร่ แต่ เรายังไม่หยุดตกกันนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเหยื่อสลับกันลงไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็ ไม่มีปลากินเลยหลังจากทุ่มครึ่งเป็นต้นมา ก็ เงียบไปเลยครับ ตอนนี้ ได้ทั้งหมดสามแต้ม วันนี้ย่อท้อแล้วครับ เมื่อคืนนี้ จัดหนักจัดเต็มจนดึกก็ทั้งคืนได้ปลาอยู่ตัวเดียว ก็วันนี้ยังดีหน่อยยังมีปลาเล็กปลาอะไรเข้ามาเล่นอยู่ช่วงช่วงตอนหัวค่ำหน่อยๆนะครับ แต่พอดึกมาปุ๊บก็อากาศเย็นอากาศหนาวแล้วนะ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด องศาเดี๋ยวผมน่าจะขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วครับผม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง joe ซ๊ะป๊ะอย่างด้วยนะครับผม แล้วมาพบกัน คลิปหน้ามาดูว่าผมจะพากันไปทำอะไร ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ